มาครับผมสำหรับเจ้าคนนี้นะครับนาวาร่า D40 นะฮะที่เราไปสไลด์มาจากรามคำแหงนะฮะเมื่อวานช่วงเย็นนะครับนะก็คันนี้ลูกค้าไปต่างจังหวัดมานะครับนะกลับบ้านก็รถมีอาการเร่งไม่เกินเร่งได้ไม่เกิน60นะฮะแล้วลูกค้าได้เปลี่ยนกรองโซล่ามาแล้วนะครับแล้วก็เคยทำหัวฉีดมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูกันก่อนนะครับนะว่าอาการเป็นตามที่ลูกค้าแจ้งหรือไม่นะครับนะ เดี๋ยว เราไปลองวิ่งดู เดี๋ยวสตาร์ทก่อนสตาร์ทเช้าเป็นไงคันนี้วิ่งมากี่กิโลนะ ฮะ130,000 130,000อีกแล้วนะพอกับคันเมื่อวานเลยนะ130,000แต่คันนั้นคันเมื่อวานเป็น EP 300นะครับเร่งไม่ขึ้นนั่นก็คือคันของลูกค้าคือกรองโซล่าตันนะแล้วก็กรองอากาศระเบิด สตาร์ทติดนิ่มนะครับนะติดนิ่ม ลองเบิ้ลด้วย รถก็ติด boost นะ แต่มีไฟเช็คเด้งครับนะไฟเช็คเด้งนะหรือไฟเครื่องโชว์นั่นเอง นะจ๊ะ แต่ยังไงนะเบื้องต้นเดี๋ยวเอาไปลองวิ่งกันก่อนนะว่าเป็นยังไง มาครับผมหลังจากเอาออกมาลองวิ่ง test นะครับก็เจออาการนะครับนั่นก็คือรถนะครับเป็นอาการรถไม่ติด boost นะครับนะรถไม่ติด boost นะโอ้โหเร่งแล้วตื้อไงวะเนี่ยผมเหยียบเต็มเท้าแล้วนะผมเหยียบเต็มตีนแล้วเอาง่ายๆเหยียบเต็มตีนแล้วดูดิโอ้ รอบไปปาจะไป 3,000 แล้วครับนะแต่ความเร็ว60ตามที่ลูกค้าแจ้งจริงๆนะครับนะตามที่ลูกค้าแจ้งจริงๆนะเนี่ยโอ้โห 3,000 รอบแล้ววิ่ง60นะฮะ แล้วก็มีไฟเครื่องโชว์นะฮะแบบนี้นะครับนะ ตระกูล D40 นะฮะเจอกันบ่อยนะครับเจอกันบ่อยแล้วก็เจอกันประจำเหมือน AV 300คันเมื่อวานนะที่ผมเจอนะครับนะสำหรับเคส V 300เคส กระตุกกระเด้านะก็เจอกันประจำนะฮะส่วน D40 นะฮะเคสไฟเครื่องเด้งนะครับแล้วก็รอบสูงนะความเร็วไม่เกิน60นี่ก็เจอกันประจำนะครับนะเจอกันประจำเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปัญหานั้นเกิดจากอะไรก็กลับมาถึงอู่เป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ไปลองมานะฮะก็รถวิ่งได้แค่60จริงๆแล้วก็รอบสูงนะครับนะแล้วก็มีไฟเครื่องโชว์นะครับนะก็เราเข้ามาจับเช็คโค้ดกันนะฮะแต่ผมมอง ที่ผมบอกว่าผมเจอประจำนะคือเคสเนี้ย เป็นเคสเหมือนอาการเคสคือปั๊มล็อกนะครับนะปั๊มล็อกเข้า safe mode นะฮะไม่ยอมทำงานตามรอบนะเดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันว่าเป็นอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกัน แต่ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนกรองโซล่ามา
ตัวแยกใหม่นะพี่
นะ คือยังไง
ตัวแยกใหม่
ตัวแยกใหม่แต่กรองโซล่าเก่า
เออ เหมือนเก่า
เอา คือยังไงวะเนี่ย
ๆมาดูจริงๆเนี่ยพี่
นะเดี๋ยวมาดูโค้ดกันก่อนนะครับ ดีโค้ด ดูที่โค้ดขึ้นอะไรปุ้มนั่นไงเห็นป่ะผมบอกแล้วว่าปั๊มล็อกนะโถ รหัสโค้ดนะฮะ P0089 นะฮะ full ปั๊มนะครับเรียบร้อยเคสนี้คือปั๊มล็อกนะฮะนะปั๊มไม่ยอมทำงานตามรอบนะฮะหรือปั๊มเข้า safe mode แต่ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนกรองโซล่ามาแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดิกรองโซล่าใหม่เปล่า
นี่ใหม่ๆเลยแต่นี่ไม่เก่า
ใหม่กรองโซล่าใหม่ รอยมือเนี่ยเฮียมันไม่ได้เช็ดเนี่ย รอยมือหมุนเลย
แต่นี่ก็เปลี่ยนแน่ๆใหม่
ไม่ใหม่หรอก ปกติดีนะ โอเค AC วาล์วเก่านะก็แจ้งลูกค้าเปลี่ยน
พี่บอลไม่เคยเปลี่ยน
AC วาล์วนะฮะแล้วก็ Learning ปั๊มจบกลับบ้านได้นะครับสำหรับเคสนี้อ่ะเสนอจ็อบอยู่ไหนเสนอลูกค้าเลยเนาะนะฮะจะได้ Learning ปั๊มทีเดียวนะจ๊ะก็ AC วาล์ว ตัวตูดสั้นนะครับ AC วาล์วตัวตูดสั้นตัวติดรถเลยนะฮะเดี๋ยวจัดการให้ใส่ตัวตูดยาวไปนะแรงดันเล้าๆโอเคนะรู้เรื่องจุกรู